Traveling to Route 66.
รู้สึกที่ซิกว่ะ คนไทยด้วยเนี่ย
Prepare to attack.
ดูได้ไงอ่ะ โบท
Select your hero.
ด่ามันด่ามัน แมสด่ามันก่อนเลยอะ
ไม่ได้พี่
แมคครี
อ๋อแมวหาย American Shorthair ฟ้าไทยซอย8
ไอ Ace of God Light นี่เล่นอะไรอ่ะ
ลูโอพี่
นั่นน่ะสิ
ดูโอ
เมนลูโอ
Together, we are strong. Reinhardt, you said you would arm wrestle me. Nervous?
Nervous
Never.
Remember your training, and we'll get through this just fine.
เบาเสียงไอ แบบ หูแทบ แตก
ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะ ไม่ได้วอร์มมือมาเลยรู้สึกมือเย็นๆมือไม่ร้อนเลย
มือเย็นๆแล้วเอ็นนะเฮ้ย
ไม่บอกพี่อ่ะพี่ได้พาไปควิกเพย์
Attack commences in 30 seconds.
ก็บอกอยู่เมื่อกี้อะ
บอกว่าบอกไม่บอกอ่ะเฮ้ย cancel ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดอ่ะ
ไม่ได้บอกเมื่อกี้ไม่ได้พูด
โอ
ไปควิกเพย์กัน้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวร้อนในนี้ก็ได้มา ไม่ใช่มือนะหัวเนี่ย
<laughs> อย่างอื่นร้อนด้วยเปล่า
ร้อนอยู่แล้วพี่ร้อนตลอด
นอ
หมายถึง อกหน้าอก
อ๋อนึกว่าอย่างอื่น
อะไรอ่ะพี่คิดเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
Attack commencing.
คิดเอาเอง
Your cover.
Escort the payload.
ไม่พูดอะไรแล้วกัน
76วิกมาก
ถ้าทุกคนจะสอยแต่ฟาร่าแล้วก็นะ
ก็เต็มแล้ว
คือแบบอ้าวตายแล้ว
ดีแล้วจะได้คุย
76 ตาย
ฆ่า ฆ่ามัน
Hit me!
อือฮึ คือเกนจิมันก็มีความพยายาม ครับ
Barrier activated.
ใครจะเอาฮิวอ่ะตี้เราอ่ะใครจะเอาฮิวกด
ไม่มีนะ
สแปมเลยนะ กดสแปมเลยนะ
แต่ตอนนี้เอาหนักๆเลยโล่แตก
อยู่นี่ไงอยู่แป๊บนึง
พี่
เตรียม
ไม่บอกให้สแปมพี่ก็สแปม
โล่แตกไม่ได้รีโล่เลย
พี่
พี่เห็นพี่มันไป พี่
ใครออนพอยวะใครรถไม่ไหลวะ
ซาเลียไง
จะไหลไม่ไหลฮะ
Let's keep the payload moving.
ไหลก็ได้ยอมแล้วเดี๋ยวปล่อยให้ไหลเลย
โอ้โห
Barriers on you.
พี่เนี่ยพี่เนี่ย เอาไป
โอเค
พี่บินตามผมหน่อย
กำลังอยู่ไหนโอ้เจอแล้ว
เออ
อ่ะ ลูซิโอจะ contest point ตายซะอีดอก
โอ้โหหัวร้อนเลย
I am healed. Go, don't hold back.
The payload has reached the checkpoint.
ปลาวืดอีกโถเกิดเลย
โอ้มาเซียตัวอย่างนี้ชอบคุง
ซาร่าไปไหนวะ แมทถอยมาข้างหลังหน่อยที่บินขึ้นไปหาไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่มันตายหมดละ
โอ้ยภาพ
Barriers on you.
กรอบผมไว้พี่
เกาะอยู่เกาะอยู่
Get in there.
ขึ้นที่ไปไม่ขึ้น
มันเอาลิงมานะมันเอาลิงมา
โหยแมทโคตรฟรีเลยวะ
แม่ใช่แม่ตีมา
ใช่ไหม คือตัวเยี่ยแม่งยิงผมไม่ตาย
อืม
<laughs> มันยิงไม่ได้ไม่ใช่ยิงไม่ตาย อุ้ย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 
ข้างล่างมันก็โดนป่วน
รีเฟกไหมล่ะฮัลโหล
ก็เบรกแล้วมันแหละฮัลโหล
ข้างล่างมันก็โดนป่วนนะ
มันไม่มีลาย
ข้างหลัง
อุ้ยลิงลิงหลัง
ฮาร์ดด้วยแหละ
Get in there.
ลูซิโอ contest point หามากหรอก
ใครตาย
เมอร์ซี่กูตายเนี่ย
<laughs> อาโศกแม่ง ฮัลโหล
อ๋อแล้วกูติดอะไรเนี่ยติดรถ
จิเดี๋ยว ตาย มีดูดอะใครจะใช้ไหม
รอแมสอะรอแมส
ได้หมดฮะถ้าสดชื่น
คอมโบกับแมสอะ
โอ้
อ้าว
แป๊บนึงแมสใจเย็น
อยู่ๆเซนยัตตาก็แอนช่วยอะไรดี
มันจะตายมันจะตาย
ออกมาจาก
ตัวมันจะตาย
ก็ ไลฮาร์ดมันเดินผ่านมาอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันบินว่ะ โอ้โห
อ้าว
เอ้า
กู เฮ้ยมันอยากบินแล้ว
นาโนเบะด้วย
สี่ปีก่อน
แป๊บหนึ่งนะเกนจิข้างหลัง
ข้างหลังโดนล้วงนะ
Uh-uh. I am not a good loser.
Regroup regroup
Group up with me.
ว่า
regroup ครับ regroup เอาแมสไปแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
เก็บเร็วอยู่ปะ
ได้อยู่
มันเอาไลฮาร์ดมาแล้ว เฮ้ยรถมาบังอีก ตาย
พี่
พี่เห็นแล้ว
แม่กูไม่ติดช่องรถแม่งเล็กไป
เบลมาละ
กดเย่
โอ้โดนสลีปอีเหี้ยเอ้ย ได้อนาได้สัส พี่
หลับกูอีก
เจย
อันติมาแล้วอันติมาแล้ว
เต็มหัวกูเลย
ไม่ถึงรถฮัลโหล มาทีละคนก็ได้ไอ้สัตว์ ถ้าจะมาลุมกูขนาดนี้
เอาปัชชั่นมาละ
ปาชาอยู่สายบน
ดีเพส4ตัว เป็นเลย
หาแม่ฮีเวอร์ ใส่ก็เข้าใจ
ดีถึงไหมตรงนี้ฮิวถึงไหมไม่ต้องบินมา เกือบ
เกือบเดท อุ้ย ต้องเลี้ยงดูก่อนละเธอกำลังประกายเลย อยากกลับบ้านด้วย โอ้ย
ยอดยอด
มึงไม่เข้าเมงอ่ะบาซ่าหนู
Complete.
มะม่วงเข้าอ่ะ
Score.
อร่อยไหมแพลว
ใครจ่ายค่าผ้าไปอ่ะ
Switching sides.
อืม
อร่อยไหม
ไม่ต้องทอน
ทำไม
Prepare your
ให้ฉัน
อาโนนะไม่ได้สั่ง
Select your hero.
ก็ให้
พี่น่าพี่ไอ้น่ารักมาก
ช่วยค่าน้ำมัน40 บาท
เป็นค่าน้ำมันสิ อาน้องหมีเอา40ไป
คือปวดขาอยากไปฟิตเนสนะแต่ปวดขา ช่วยด้วย
โอ้ดันลงมาน่ารักจังพับผ้าเรียบร้อย
ไม่ ก็ตื่นมาคือแบบ
ไม่ใช่พับผ้าเรียบร้อยพับที่อาหารแบบกูเรียบร้อย
ไม่ใช่ไง เมื่อคืนหลับไม่รู้เรื่องเลย
แค่หลับไวมาก
ไวดิเหนื่อยแบบ
บอกกันเรา
Together, we are strong.
I will protect the innocent.
เออเมื่อวานขอโทษทีนะถ้าเราหงุดหงิดอะไรไปนิดหน่อย เราอดนอน บอกแม่ไปแล้วว่าหงุดหงิดไอ้นี่มาก ดูเออ
เป็นไรเข้าออก
หืม เสียงมันไม่ออก
เสียงมันไม่ออก
เอาส้มตำ
Incoming in 30 seconds.
ปูปลาร้ามากินหน่อยดิ
โอ้ยใครพูดถึงตำปูปลาร้าวะหิวเลย
ไม่ใช่อันนั้นเอาตำปูไม่เอาตำไทย เอาตำปูมา
ใครพูดถึงตำปูปลาร้าหิว
แมส
Ready for combat maneuvers.
อ้าวก็เขียนวางไว้เฉยๆไม่กินนะ
นะ
แมสเลย
แย่มากแม่
มาหน่อยใส่เส้นให้ด้วย
5,
My ultimate is charging.
4, 3, 2, 1. Attackers incoming.
Increase. Now see what I can do.
Stop the payload.
Barriers on you. Go.
อยากนอนต่อจัง
นอนสิ
ก็ว่าอยู่นอนยังไม่ลุกเลย
ร้อนมากอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยพูดตรงนั้นแหละ
เคยผอมแล้วอยากอ้วนบ้าง
ตอนนี้ก็อ้วนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เสียดายอ่ะ
พี่กลับมาพี่
กลับไปผอมดี
ไอ้อะนะ
ไม่หมายถึงเจอ่ะ
อ๋อแล้วไอ้อะกลับไปผอมดีไหม
พี่ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ถ้าผอมแล้วจะ
ก็ผอม
ก็ผอมก็ดีไง จิ๊บแล้วถ้าไอ้กลับไปผอมอะ
อืม
อร่อยเลยใช่ไหม
ก็อร่อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
เออลูซิโอลูซิโอเห็นแค่กูโลไม่ได้เลยนะ
ดูใจอ่ะ สูงก็แดง
ไอตัวมีตัววีคมากอะอยู่ข้างหลังแม็กกี้
จริงเหรอ
อืม
อืมรู้ว่าคนอยู่เว้ย
เมื่อวานออกห้องวันเดียวหมดตังค์ไป 6,000
เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ไอ โอ้ยตาย
อืม
ซี่กูมาแล้ว
A temporary setback.
The payload has reached
ทุกไหม
<laughs> ถึงพอดี
เนี่ย
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
อยู่ไหนอ่ะ What the fuck
ข้างล่าง โคตรทุรนทุรายเมื่อกี้
Barriers on you.
เฉย
โอ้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 
Give me your best shot.
กูอัพกูอัพก่อนกูอัพก่อนกูอัพก่อน ถอยถอยเลยถอยเลยถอยยาวเลย
Practice makes perfect.
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเห็นกูอีก
เห็นดิตัวเองอะ ตัวเท่าเสาอ่ะ
อ่ะกำ
Barriers on you.
อันติมาแล้วนะจะใช้ก็ใช้เด้อ
อ่าได้ อ้าว
ในวันนี้
บอกใช้ก็ใช้ใช้ไปละ
อืม
อากาศเท่าไหร่วะเนี่ย
ที่นี่กำลังเย็นสบายเลย
ใช่เหรอ
ร้อนไปห่า
ที่เชี ยงใหม่มันบอก 30 องศา
เปล่า ให้เปิดพัดลมจอเย็นดี
อันนี้ก็เปิดพัดลมจอเนี่ยยังร้อนชิบหายเลยเนี่ย
เกลียด
เป็นบอก33 องศาเชียงใหม่ 36
ฮีนทีฮีนที เออ
แป๊บนึงพี่หลบอยู่
ได้เลย
โดนอัดฮิวจ้า โอ้ย
เอ้ย36ที่อะไรเน็ต
ลิงฮิวลิงลิงฮิวลิง
โอ้ขอโทษกำลังอยู่ข้างหลังอยู่
บอกพี่จ้ะ อ้าวทำไมแมทยืนนิ่งอ่ะ แมทหลุด
มันตก
แมทหลุด ทุกคนแมทหลุดเออ
แมท
หน้ากากเม็ด
<laughs> แมท
หลุดไปแล้ว
แมทแม่ง
Без труда не вытащишь и рыбку из пруда.
หน้ากากเม็ดหลุด
สมชื่อเลยว่ะ
Has reached the checkpoint.
ตับไม้
My ultimate is ready.
ต้องร้องเพลงแล้วล่ะ
จัดมา
ครับ
Enemy seen.
เอ้ยแต่ว่าใน Discord ยังไม่หลุดเลยนะ
เดี๋ยวก็หลุด
อืมเดี๋ยวก็หลุด
แม่อาจจะซื้อส้มตำก็ได้
ขอบมันก็หลุดไปสุดท้าย
Barriers on you.
เวลานี้เนี่ยนะ
เออ เมื่อกี้ยังพูดถึงเรื่องส้มตำ
เออ ลงแรงอยู่ตามโค หมด พูดได้คำเดียวว่าหมด
I am not a loser.
ไอ้เหี้ยลูซิโอไอ้สัตว์
Score 3-3. Switching sides.
ทิ้งกันไปเลย
Prepare to attack. Select your hero.
อย่าทิ้งเกมไปเลย
คนบ้าอะไรวะไม่ได้อกหักเลยแต่แบบทำตัวเหมือนอกหักคืออะไรวะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เหมือนโรคจิตอะ ชอบเจ็บปวด
ชอบอ่ะ ไม่รู้อ่ะเวลาเศร้าๆมันฟังเพลงมันเพราะดี
We are strong.
เฉย
เฮ้ยแมท
ถ้าไม่รู้จักเศร้าแล้วเพลงมันจะเศร้าได้ไงฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่น่าเกี่ยว
เสียใจ
Attack commences in 30 seconds.
ฆ่าแม่ง
Five, 4,
แมสแม่ง
3, 2, 1. Attack commencing.
อย่าว่าแมสสิ
Escort the payload.
อืม
ถอนหายใจใส่มันเลย
60 seconds remaining.
อ่ะทีมเรามีฮันโซด้วยเหรอ
โกรธมึงมากลูซิโอ
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย บุ ทิประวังซาเลียนเหรอ
โอ้
ทีมเดียวไม่ไหว
แพ้ที่ไหน
โหลมาแล้วมาแล้ว
เออกว่าจะมา
30 seconds
แพ้ยัง
ขอโทษเดี๋ยวนี้
remaining.
กำลังจะแพ้
จะแพ้แล้วเนี่ยเร็ว
เร็ว
ไหลไหมเพโลดไหลปะ
ไม่ไหล
ๆไหลแล้วอยู่หน้าบ้านเนี่ย ป๊าบ
กำลังเข้ากำลังเข้า
เออ Matt is missing
ทรงหายเดี๋ยวแล้วไอ้เคียทำไมเลิกตัวกันอย่างเงี้ย
10 seconds remaining.
ตอบ
Why you pick like this?
เหมือนมันบอกมึงไม่ต้องมาพูดเลยมึงออกไป
ผมขอลดแล้วนะ
อืม
เซ็งยิบหายเน็ตหัวโค้ยสัตว์เดี๋ยวจบตอนนี้ผมเลิกแล้วนะ
อืม
ลูซิโอดิสคอร์ดเอ้ยแม็กกี้ดิสคอร์ด
ซาเลียวิก
ไอ้นัดหลัง
ตบให้อยู่
ตายแล้ว
ตาย
แอนนาดิสคอร์ด
มาตาย ฮันโซ can you change? ฮันโซ ฮัลโหล
ตายฮาร์ดมาก
please.
Discord ด้วย ซาเล Discord
ไม่ต้องไล่หมด payload payload อยู่ payload ด้วยฮันโซ change please.
Barriers on you. Go.
ไอ้นั่นตายโอเค เกนจิเกนจิอยู่ไหนลูซิโอ Discord
ฮันโซ can you hear?
Get in there.
มันไม่ได้อยู่ในย้อยไวแชท
ช่างมัน
ซาเลีย Discord ซาเลีย weak มาก
Your cover. Is that all you've got? Огонь по готовности!
Payload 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 ต่อไว้ต่อไว้
ไอนา Discord อยู่ที่ point
อนาโล
ฮัลโหล
That's more like it.
ไลฮาร์ Discord
หลังเข้าหลังเข้าซาเลียพี่พี่พี่
โอ้ยโดนดังพี่จะตายแล้ว
ผมตายนะ
โอ้โหเหี้ยอะไร
Огонь по готовности!
เฮ้ยรถไอสัตว์ฮันโซว่าติดฟ้า
Complete.
I am still in
Prepare your defenses. Select your hero.
พี่ไอ้เอาอะไรฮะมา
มันจะเปลี่ยนไหมดูก่อน
Together, we are strong.
เปลี่ยนแหละเปลี่ยนแหละ
จังแหละ
My ultimate is charging.
What the fuck ไอ้เหี้ย
ฮิวเดียวไม่พอ
เดี๋ยวไปเป็นฮิวให้ครับ
พี่ก๊อตแทงแทงก็ได้ครับ เดี๋ยวไอไปฮิว
แล้ว
Attackers incoming in 30 seconds.
มันไม่เปลี่ยนอ่ะ เอาไงอ่ะจิบจิบเมอร์ซี่เรือนนะ
อนาฮิวเร็วกว่า
True self is without form.
อ้าว
True self is without form.
5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Stop the payload.
Open your mind.
ฮิวแมสหน่อย
Ignorance
เอ้า
is the sure path.
โดนกู สวดเฉย
เบรกรถมาตรงนี้เลยนะพี่
ข้างหลังโดนอยู่เกนจิโอเค
ได้
นอกเธอ เออมันตีแล้ว เออช่วยด้วย
Gaze into the iris.
ไอ้เหี้ยหนีไม่ทันตัวเขาดอกนี้เขาตาย
แต่ทำไม
เสียงใครวะเนี่ย
My ultimate is charging.
ไม่รู้ เพื่อนเพื่อนนายเอง
พี่ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอ้ยเฮียเป็นผี
ติ
Rocket barrage incoming.
ตายสัตว์เอ้ย
ซาเลียตาย
I know the doubts that plague you.
เกนจิหลังใช่ไหมนะ
ใช่
ฝากดูแลด้วยนะ
เบรกเพโลมาตรงนี้พี่มาครบละ
ซาเลียหลัง จิ๊บซาเลีย
ไอ้เหี้ยแม็กคีสัตว์
Your soul.
พี่ทุบไปเลยพี่ทุบไปเลย
ไม้
อืมแป๊บนึง โอ้ มีใครดูแลข้างหลังอยู่ปะ ซาเลียมันปวดซาบะข้างหลัง
เป็นเฮียอะไรเนี่ยซาเลีย เริ่มรำคาญ
Overconfidence is a flimsy shield.
อืม
ยิงซาเลียให้อยู่
Experience tranquility.
ซาเลียโคตรโลอ่ะ
My blade is ready to be unleashed.
My ultimate is ready. Get in there and I will boost you.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ราคามันมีดังโอเคอยู่ มาไฮนูน
โซเยอร์มานะผมจะตายผมตายแล้ว
ไอ้ฟาดเลย
ไม่เลือดโลอยู่ไงตะเกีย
กินจิตเข้าใกล้ตัว พี่ฮิวอยู่
อ๋อโอเค ไม่พอเมื่อกี้ก็กันในนี้อยู่ไงไม่เลยไม่รู้โทษที
Seconds remaining.
Form up.
กันไฮนูนแม่ง โคตรเดีย
Overtime.
เหลือใครอยู่ที่เพโหลดอ่ะอีกฝั่ง
พี่จี๊บถอยมาถอยมาอย่าตายอย่าตายถอยมาเลยถอยมาเลย
เดี๋ยวหารูเข้าแบบ
แอนนาวีคมาก
โซเยอร์หลัง
โอ้ยพี่จะฮิวอยู่นี่
ตาย อันติจะมาแล้วนะ ปล่อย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 พอยนี้ปล่อยพอยนี้ปล่อย
ถอย
มี
โอ้ย
จะมีอติแล้ว
โอ้ย12 12
เดี๋ยวค่อยเทเดี๋ยวค่อยเทพร้อมกันพี่เก็บไว้
Form up. Group up. Group up with me.
มันโซเยอร์มาวินยากว่ะผมอยากได้เมอร์ซี่อ่ะ
มือดีกว่าพี่มือให้แล้วนึง
มาบินมา
พี่เดี๋ยวเตรียมเท ulti นะผมมี ulti แล้วพี่ตันถ้าพี่ตันโดนหมดผมก็น่าจะ win นี้ กดอยู่ข้างบนกดอยู่ข้างบน
ชัดเลย
ไม่เป็นไรมันไม่ได้เข้าเพลโหลด
โอ้ผมพอละ
โอ้ ปุดเลยปุด
ชนะไหม
ชนะ
ชนะ
5-4.
เบลมาไหมก๊อต
Victory.
ไม่มี sorry The fuck เหมือนตบหัวรูปหลัง
นี่
หัวร้อนน่ะหัวร้อนเน็ตหลุดไม่พอต้องมาหัวร้อนจังไอ้ดิกอ่ะ
ตลอดอะ ทำไมเป็นเคิร์
<coughs> โคตรร้อน
ที่ได้วอล์ก
เดี๋ยวเกมตลกดีเนาะ
เบลมาไหม ก๊อต
ฮะ น้องเบลเหรอแป๊บนึง
ก๊อต อืม
แล้วหยิบชามส้มตำให้หน่อย